สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกของเรานะคะ วันนี้เรามีข้อมูลน่าสนใจมากเลยค่ะเป็นสรุปจากวิดีโอเกี่ยวกับวัดเก่าแก่แห่งหนึ่งในเชียงใหม่ วัดบุพพารามค่ะ ที่บอกว่ามีพระพุทธรูปไม้สัก 400 ปีนะคะ
ครับ วัดบุพพาราม ชื่อคุ้นๆนะครับ
ใช่ค่ะ ภารกิจเราวันนี้ก็คือแบบว่ามาสกัดแก่นสำคัญสำคัญกัน ทั้งเรื่องประวัติศาสตร์ สถาปัตยกรรม แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์เด่นๆ ของวัดนี้ มาดูกันว่ามีอะไรซ่อนอยู่ในข้อมูลชุดนี้บ้างค่ะ
น่าสนใจครับ
โอเค มาลองแกะกล่องเรื่องนี้กัน คือดูจากชื่อกับข้อมูลคร่าวๆเนี่ย วัดนี้ก็ไม่ใช่แค่วัดธรรมดาทั่วไปแน่นอนนะคะ ดูเหมือนจะเป็นศูนย์กลางสำคัญเลย ทั้งทางประวัติศาสตร์ แล้วก็วัฒนธรรมของเชียงใหม่มานานมาก
ใช่ครับ ดูมีเรื่องราวน่าสนใจ
ในเชิงประวัติศาสตร์นี่มีอะไรที่โดดเด่นเป็นพิเศษบ้างคะ จากข้อมูลที่เรามี
ที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ คือประวัติศาสตร์ของวัดนี้เนี่ย มันโยงไปถึงบุคคลสำคัญในอาณาจักรล้านนาเลยครับ
อ๋อเหรอคะ อย่างเช่นใครบ้างคะ
ครับ ข้อมูลระบุว่าการก่อสร้างเนี่ยน่าจะเกี่ยวข้องกับสมัยพระเจ้าติโลกราช ซึ่งเป็นกษัตริย์องค์สำคัญมากๆเลยที่เรารู้จักกันดี แล้วก็มีการบูรณะครั้งใหญ่ ๆ อีกทีในสมัยของพญาแก้ว หรือพระเมืองแก้วนะครับ กษัตริย์อีกพระองค์ที่สำคัญมากในยุคทองของล้านนา
อือหือสองยุคสองกษัตริย์องค์สำคัญเลยนะคะ
ครับ การที่กษัตริย์ถึงสองพระองค์ ให้ความสำคัญกับวัดนี้ ก็สะท้อนสถานะที่ไม่ธรรมดาของวัดบุพพาราม ในประวัติศาสตร์ล้านนาได้ชัดเจนเลยครับ
โห การเชื่อมโยงกับกษัตริย์องค์สำคัญถึงสองยุคสมัยนี่น่าทึ่งจริง ๆ ค่ะทำให้เห็นภาพความต่อเนื่องความสำคัญของวัดนี้เลย แล้วจุดที่แบบสะดุดตามากๆ ตั้งแต่ชื่อเรื่องเลยนะคะ คือ พระพุทธรูปไม้สัก 400 ปี อันนี้ถือเป็นไฮไลท์สำคัญมากๆเลย จากข้อมูลเขาเล่ารายละเอียดเกี่ยวกับพระองค์นี้ไว้อย่างไรบ้างคะ
ใช่เลยครับ พระพุทธรูปไม้สักองค์นี้นี่นับเป็นหัวใจสำคัญเลยก็ว่าได้นะ ข้อมูลก็เน้นย้ำถึงอายุที่เก่าแก่กว่า 400 ปี
400 ปี
ครับ แล้วสร้างด้วยไม้สักทองทั้งองค์เลย ลองนึกภาพตามนะครับว่าแบบการสร้างพระพุทธรูปขนาดใหญ่จากไม้สักทั้งท่อนเมื่อ 4 ศตวรรษก่อนเนี่ยต้องใช้ทั้งฝีมือแล้วก็ความศรัทธาขนาดไหน
จริงด้วยค่ะ ไม้สักทองทั้งองค์นี่หายากมากนะคะ สมัยนี้
ใช่ครับ แม้ข้อมูลสรุปอาจจะไม่ได้ลงลึกถึงพุทธลักษณะเฉพาะมากนัก แต่แค่การมีอยู่ของท่าน ก็เหมือนเป็น ประจักษ์พยานทางประวัติศาสตร์ที่จับต้องได้เลยนะครับ บอกเล่าเรื่องราวความศรัทธาศิลปะล้านนาในยุคนั้นได้ดีมาก
น่าขนลุกเลยนะคะ การยืนหยัดผ่านกาลเวลามาได้ถึง 400 ปีนี่ไม่ธรรมดาจริง ๆ ค่ะ นอกเหนือพระพุทธรูปไม้สักแล้วในแง่สถาปัตยกรรมล่ะคะ ข้อมูลพูดถึงความน่าสนใจอะไรอีกบ้าง เห็นว่ามีการผสมผสานศิลปะด้วย
ถูกต้องครับ ข้อมูลชี้ให้เห็นถึงการผสมผสานที่เป็นเอกลักษณ์นะครับ ระหว่างศิลปะล้านนาแบบดั้งเดิม กับอิทธิพลของศิลปะพม่า
อ๋อ แบบที่เราอาจจะเคยเห็นในเชียงใหม่ตามวัดอื่นๆบ้างใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ โดยเฉพาะวัดที่สร้างหรือบูรณะในช่วงที่มีปฏิสัมพันธ์ หรืออิทธิพลทางวัฒนธรรมระหว่างสองอาณาจักรนะครับ จุดเด่นที่ข้อมูลกล่าวถึงก็คือ หอธรรม
หอธรรมที่ไว้เก็บคัมภีร์ค่ะ
ครับผม ปกติแล้วใช้เป็นที่เก็บรักษาคัมภีร์ใบลานทางพุทธศาสนา แล้วก็ยังมีวิหารหลังเล็ก ที่ข้อมูลบอกว่ามีการแกะสลักลวดลาย แล้วก็พวกปูนปั้นตกแต่งอย่างวิจิตรงดงามมากครับ
อืม การผสมผสานแบบนี้มันก็ได้ไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆนะคะ แต่มันสะท้อนถึงประวัติศาสตร์ ความสัมพันธ์ การแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมในภูมิภาคนี้ด้วยค่ะ
การผสมผสานศิลปะนี้น่าสนใจจริงๆแล้วครับ เหมือนเรากำลังอ่านประวัติศาสตร์ผ่านตัวอาคารเนี่ยนะครับ แล้วนอกจากสถาปัตยกรรมสวยๆ กับพระพุทธรูปไม้สักแล้ว มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจุดเด่นอื่นๆ ที่ข้อมูลสรุปนี้กล่าวถึงอีกไหมครับ
มีครับ นอกจากพระพุทธรูปไม้สักอายุ 400 ปีองค์นั้นแล้วเนี่ย ข้อมูลยังระบุว่าวัดบุพาราม เป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุด้วยครับ
โห ยิ่งเพิ่มความสำคัญความศักดิ์สิทธิ์เข้าไปอีกนะครับ
ใช่ครับ ก็ยิ่งทำให้วัดเนี้ยเป็นศูนย์รวมจิตใจของผู้คน แล้วอีกปัจจัยหนึ่งที่ข้อมูลชี้ให้เห็นก็คือทำเลที่ตั้งของวัดค่ะ ซึ่งอยู่บนถนนท่าแพเลย ใจกลางเมืองเชียงใหม่เลย
อ๋อ ตรงท่าแพเลยเหรอคะ เดินทางสะดวกมากเลยสิ สะดวกมากครับ ทำให้การเดินทางไปสักการะหรือเยี่ยมชมเนี่ยทำได้ง่าย ส่งผลให้วัดยังคงมีบทบาทในชีวิตของผู้คนมาจนถึงปัจจุบันครับ
ครบเครื่องมากๆเลยนะคะ ทั้งประวัติศาสตร์ที่แบบโยงไปถึงกษัตริย์ล้านนาองค์สำคัญ สถาปัตยกรรมก็สวยงามมีผสมผสานศิลปะล้านนาพม่า พระพุทธรูปไม้สักเก่าแก่ก็เป็นไฮไลท์ แถมยังมีพระบรมสารีริกธาตุอีก แล้วยังตั้งอยู่ในทำเลที่ดีใจกลางเมืองอีกด้วย
ครับผม
สรุปจากข้อมูลที่เรามีเนี่ย วัดบุพารามจึงเป็นมากกว่าแค่วัดจริง ๆ นะคะ แต่เป็นเหมือนพิพิธภัณฑ์มีชีวิตที่รวบรวมเรื่องราวมรดกทางวัฒนธรรมล้านนาเอาไว้เลย
ใช่เลยครับ และพอเราพิจารณาองค์ประกอบทั้งหมด ทั้งความเก่าแก่ของวัด วัตถุโบราณที่ยังคงอยู่ เรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่สืบทอดกันมานะครับ มันก็ชวนให้เรา ตั้งคำถามที่น่าสนใจขึ้นมาเหมือนกันนะ
คำถามว่ายังไงคะ
คือการที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์หรือว่าวัตถุทางวัฒนธรรมเช่นนี้เนี่ยสามารถยืนหยัดผ่านความเปลี่ยนแปลงมากมายตลอดหลายร้อยปีมาได้มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับพลังของศรัทธา ความผูกพันของผู้คนในท้องถิ่น ต่อรากเหง้าแล้วก็มรดกทางวัฒนธรรมของพวกเขาบ้าง
อืม ลึกซึ้งจังค่ะ
มันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องของสิ่งปลูกสร้างหรือว่าวัตถุอย่างเดียวนะครับ แต่จะเป็นเรื่องของจิตวิญญาณ ความทรงจำร่วมของชุมชนที่แบบส่งต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น
เป็นคำถามที่ชวนให้ขบคิดต่อจริง ๆ ค่ะ การดำรงอยู่ของวัดบุพารามก็อาจจะเป็นเหมือนเครื่องเตือนใจถึงความสำคัญของการรักษาอดีตเอาไว้ เพื่อเป็นรากฐานสำหรับอนาคตนะคะ นี่คือสิ่งที่น่าจะลองนำไปคิดต่อยอดดู หลังจากที่เราได้ข้อมูลเชิงลึกจากแหล่งนี้กันไปแล้วนะคะวันนี้